ตำรวจหรือดารา ใครโกหก พยานเยอะ สืบไม่ยาก อย่าด่วนเชื่อใคร
ซึ่งอันเนี้ยทางผู้บัญชาก็มีการตรวจสอบจากกล้อง นะครับของกทมอยู่แล้ว นะครับ ก็ในเบื้องต้นนะครับก็ดูว่าก็ไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะว่าในกล้องก็เห็นอยู่ตรงนั้นตลอด นะครับแล้วก็รถที่ยานพาหนะที่เข้ามาเนี่ยก็เป็นรถแก๊ปที่เรียกมา ก็ยังยังมีภาพว่าก็พอต้องระหว่างรอพาสปอร์ตก็ต้องให้เขาจ่ายเพราะเขารอไม่ไหวก็ไป นะแล้วก็มีภาพว่ามีขึ้นรถแท็กซี่ไปนะครับ ทำให้เราค่อนข้างจะมั่นใจนะครับว่าเจ้าที่ตำรวจเรา ไม่น่าจะปฏิบัติเช่นตามที่ มีการลงลงไว้นะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับก็จะพยายาม ผู้บัญชาก็จะตามตรวจสอบหามุมกล้องอะไรที่มันมายืนยันอีกครั้งหนึ่งซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยเขาก็ได้การรายงานแล้วว่า ว่าไม่มีเหตุการณ์ที่นั้นนะครับ
เจ็ดตำรวจห้วยขวางยันไม่ได้รีดเงิน สองหมื่น กว่าดาราสาวไต้หวันรับมีข้อโต้เถียงขณะขอดูพาสปอร์ตยันมีฝ่ายมึนเมาแต่ผู้สอบจะเชื่อแค่คำของฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเท่านั้นหรือยังมีมาตรการการสืบสวนอีกมากมายที่จะพิสูจน์เรื่องนี้ว่าใครพูดจริงใครพูดเท็จคนผิดต้องติดคุกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเสียหายเสียชื่อเสียงไปทั่วโลกจะนิ่งดูดายจะมัวเสียดายเงินที่จะเดินทางไปสอบพยานสอบผู้เสียหายที่เป็นดาราดังไต้หวันหรือสำหรับฝ่ายตำรวจวันนี้ตกเป็นจำเลยสังคมไปแล้วมีโอกาสจะโดนข้อหารับสินบนทุจริตต่อหน้าที่ไปอีกด้วยในวิสัยทัศน์ของพนักงานสอบสวนผู้โชคโชนตำรวจจะด่วนเชื่อจำเลยทันทีเลยหรือไม่ จากกรณีตำรวจสน.ห้วยขวางถูกกล่าวหาจากดารานักแสดงไต้หวันคนหนึ่งว่าเรียกรับผลประโยชน์ขณะเข้ามาเที่ยวยังประเทศไทยโดยนักแสดงไต้หวันได้โพสต์ลงอินสตาแกรมระบุว่าเมื่อช่วงต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมาถูกตำรวจไทยไถเงิน สองหมื่นเจ็ดพัน บาทจนเป็นข่าวดังไปทั่วโลกนั้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่สน.ห้วยขวางพลตำรวจตรีสำเริงสวนทองรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเรียกประชุมตำรวจโดยมีตำรวจป้องกันปราบปรามสน.ห้วยขวางที่ปฏิบัติหน้าที่ในวันเวลาดังกล่าวเข้าให้ข้อมูลเจ็ดนาย จากนั้นพลตำรวจตรีสำเริงได้แถลงข่าวว่าการสอบถามชุดปฏิบัติการทั้งเจ็ดนายที่เข้าให้ข้อมูลยืนยันไม่มีการเรียกรับเงินนักท่องเที่ยวชาวไต้หวันแต่ยอมรับว่ามีการโต้เถียงเนื่องจากขอเรียกตรวจสอบหนังสือเดินทางแต่นักท่องเที่ยวไต้หวันคนนี้มีอาการมึนเมาอ้างว่าไม่ได้พกพาหนังสือเดินทางติดตัวมาด้วยแต่สามารถให้เพื่อนนำมาจากที่พักมาให้ตำรวจตรวจสอบได้เนื่องจากการสื่อสารภาษาไม่เข้าใจกันประกอบกับในเวลาดังกล่าวเป็นช่วงใกล้เวลาของการยกเลิกจุดตรวจว สี่สิบสาม เคลื่อนที่ป้องกันและเหตุอาชญากรรมจึงอนุญาตให้นักท่องเที่ยวคนดังกล่าวเดินทางกลับไปได้เนื่องจากหัวหน้าชุดจุดตรวจประเมินว่าไม่น่าจะเป็นบุคคลที่เป็นภัยหรือเป็นอันตรายพลตำรวจตรีสำเริงกล่าวว่าส่วนกรณีพบบุหรี่ไฟฟ้า ที่ตัวของนักท่องเที่ยวไต้หวันคนนี้ยอมรับว่าตำรวจไม่ได้มีการจับปรับแต่ได้ชี้แจงว่าบุหรี่ไฟฟ้ามีความผิดตามกฎหมายของประเทศไทยพร้อมยอมรับว่าจะเชิญตัวนักท่องเที่ยวไต้หวันคนนี้มาให้ข้อมูลคงเป็นไปได้ยากเพราะขณะนี้ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยแต่เบื้องต้นทราบว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อกรอกข้อมูลข้อเท็จจริงนี้แล้วนอกจากนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานกล้องวงจรปิดในจุดต่างๆเพื่อมาหักล้างและยืนยันว่าตำรวจไม่ได้มีพฤติกรรมเรียกรับผลประโยชน์ตามที่นักท่องเที่ยวคนนี้กล่าวอ้างในส่วนของการพิจารณาในฐานะที่ตำรวจไทยถูกกล่าวหาเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือไม่คงเป็นหน้าที่ของผู้บังคับบัญชาระดับสูงหรือฝ่ายกฎหมายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่จะพิจารณาดำเนินคดีย้อนหลังได้หรือไม่ยอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสร้างความเสื่อมเสียในฐานะผู้บังคับบัญชาได้ให้กำลังใจนายตำรวจชั้นผู้น้อยระดับปฏิบัติการไม่ให้เสียขวัญและกำลังใจไปกว่านี้เหตุการณ์นี้คงไม่สามารถตอบได้ว่ามีเจตนาต้องการลดความน่าเชื่อถือของการท่องเที่ยวประเทศไทยหรือไม่วันนี้เรื่องดังกล่าวสังคมเริ่มสับสนกันมากมายว่าการสอบสวนอย่างไรจะจบเพียงแค่นี้หรือเลยตั้งข้อสังเกตเจ็ดตำรวจสน.ห้วยขวางว่ายืนยันไม่ได้รีดเงิน สองหมื่น กว่าบาทจากดาราสาวไต้หวันแต่ยอมรับว่ามีการโต้เถียงขณะขอดูพาสปอร์ตแต่ผู้สอบจะเชื่อแค่คำพูดฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเท่านั้นหรือยังมีมาตรการการสืบสวนอีกมากมายที่จะพิสูจน์เรื่องนี้ว่าใครพูดจริงใครพูดเท็จคนผิดต้องติดคุกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเสียหายเสียชื่อเสียงไปทั่วโลกจะนิ่งดูดายจะมัวเสียดายเงินที่จะเดินทางไปสอบพยานสอบผู้เสียหายที่เป็นดาราดังไต้หวันหรือสำหรับฝ่ายตำรวจวันนี้ได้ตกเป็นจำเลยสังคมไปแล้วมีโอกาสจะโดนข้อหารับสินบนทุจริตต่อหน้าที่ไปอีกด้วยวิสัยทัศน์ของพนักงานสอบสวนผู้โชคโชนตำรวจจะด่วนเชื่อจำเลยทันทีเลยหรือไม่หากลองย้อนคดีดังในอดีตที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องการความโปร่งใสเพื่อกอบกู้ภาพลักษณ์ขององค์กรคงจำกันได้ในคดีข่มขืนแหม่มเกาะเต่ากรณีนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษถูกข่มขืนที่เกาะเต่ามีการโพสต์เรื่องราวแล้วโด่งดังไปทั่วโลกเช่นกันคงจำกันได้ในวันนั้น สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวในเวลานั้นนำหลักฐานเข้าพบกงสุลใหญ่สถานเอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทยจากนั้นเปิดเผยว่าจากการเข้าพบเพื่อจะประสานข้อมูลพร้อมนำพยานหลักฐานทั้งหมดที่ค่อนข้างมีความขัดแย้งกับข้อมูลที่นางสาวอิซาเบลวัย สิบเก้า ปีผู้เสียหายชาวอังกฤษนำไปให้สัมภาษณ์กับสื่อและแจ้งความกับตำรวจอังกฤษเพราะจากการตรวจสอบสรุปได้ว่าไม่มีการวางยาและข่มขืนนางสาวอิซาเบลหลังจากนี้ทางสถานทูตอังกฤษจะประสานไปยังผู้เสียหายเพื่อนำหลักฐานเช่นเสื้อผ้าที่มีคราบอสุจิติดอยู่รวมถึงคำให้การกับตำรวจอังกฤษส่งกลับมายังประเทศไทยเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบคาดว่าจะใช้เวลาไม่เกินหนึ่งเดือนนั่นคือวิธีการทำงานที่ต้องการความโปร่งใส ต้องการชี้แจงให้ตอบกับสังคมได้ตอบคำถามต่อสังคมและในครั้งนี้จะไม่ทำอย่างนั้นหรือมีบทเรียนมาแล้วมีวิธีการที่เคยทำมาแล้วจะถามแค่ตำรวจที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยและเชื่อตามคำตอบของตำรวจเท่านั้นจริงๆหรือต้องไม่ลืมว่าวันนี้ดาราสาวไต้หวันเขาเป็นผู้เสียหายเขาหวาดกลัวที่จะเข้าพบตำรวจไทยเขาจึงเร่งกลับประเทศแล้วโพสต์เรื่องราวให้คนอื่นรู้นั่นก็คือหลักฐานในทางคดีแล้วหากสิ่งที่โพสต์เป็นเท็จก็อาจจะโดนคดีอาญาผิดพรบคอมสร้างความเสื่อมเสียให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติของไทยอย่าปล่อยให้เรื่องมันจบโดยชาวโลกยังสงสัยว่าตำรวจรีดเงินหรือไม่ได้รีดเงินนักท่องเที่ยววันนี้ดาราสาวชาวไต้หวันเขาเป็นผู้เสียหายกล่าวหาตำรวจไทยแกล้งจับกุมแล้วรีดเงินทางรัฐบาลไต้หวันคงรู้สึกแล้วว่าพลเรือนของเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมเขาคงอยากจะทราบเรื่องราวที่เป็นจริงดังนั้นสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ควรจะติดต่อไปทางกงสุลไต้หวันหรือผ่านไปทางกรมการกงสุลไทยกระทรวงการต่างประเทศเพื่อนัดหมายสอบถามเรื่องราวของผู้เสียหายไม่ใช่เรื่องยากเย็นและเป็นเรื่องที่ควรจะต้องทำอีกด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีผู้คนอยู่หลายคนการให้การที่เหมือนกันคือข้อเท็จจริงโดยเฉพาะรถแท็กซี่ผู้ที่พานักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ตระเวนเที่ยวหรือกล้องวงจรปิดที่มีอยู่มากมายบริเวณนั้นลองตรวจสอบดูดูกิริยาการพูดคุยการเจรจาระยะเวลาดูมุมสถานที่เกิดเหตุก็พอจะวิเคราะห์ได้แล้วว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเวลานั้นคือการปฏิบัติหน้าที่หรือมีข้อพิรุธนอกเหนือจากสิ่งที่เคยปฏิบัติตำรวจเชี่ยวชาญอยู่แล้วเรื่องงานสอบสวนหาพยานหลักฐานแล้วจะเชื่อถือแค่คำพูดของผู้ต้องสงสัยอย่างเดียวได้อย่างไรอีกทั้งวันที่ตรวจจับดาราสาวมีการบันทึกเหตุการณ์อย่างใดบ้างทำไมไม่มีทำไมไม่ทำตามระเบียบปฏิบัติการจะกล่าวอ้างพูดอะไรก็ได้แต่ระบบราชการตำรวจที่เสี่ยงกับการละเมิดสิทธิของประชาชนได้มีวิธีป้องกันเรื่องอย่างนี้ไว้ได้ทำบ้างหรือไม่ทำไมไม่ทำดาราสาวชาวไต้หวันเขามาเที่ยวต้องดื่มแอลกอฮอล์เป็นเรื่องธรรมดาแต่ในวันที่เขาโพสต์ข่าวเรื่องราวลงโซเชียลเขาไม่ได้เมาเขามีสติสัมปชัญญะดีเหมือนคนปกติทำไมเขาถึงกล้าโพสต์หากสร้างเรื่องราวโกหกชีวิตการมีชื่อเสียงมิพังยับป่นปี้หรือเขาจะทำเพื่ออะไรหากไม่ใช่เรื่องที่สร้างความเครียดสร้างความเจ็บปวดให้เขามากมายท่านไม่คิดจะหาข้อเท็จจริงทำเรื่องนี้ให้กระจ่างหรือคุณตำรวจดังนั้นการที่ท่านสอบถามตำรวจแล้วด่วนสรุปและยืนยันว่าตำรวจไม่ได้มีพฤติกรรมเรียกรับผลประโยชน์ตามที่นักท่องเที่ยวคนนี้กล่าวอ้างถ้าทำแค่นี้พวกท่านก็จะอยู่กับความฉาวโฉ่ความเน่าเหม็นที่สังคมไทยสังคมโลกกำลังมองตำรวจไทยอยู่ท่านยอมให้เป็นเช่นนั้นหรือตำรวจกับดาราสาวสองฝ่ายนี้ต้องมีใครฝ่ายหนึ่งโกหกอย่าด่วนเชื่อใคร สืบจากข่าวรายงาน